ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาชมงานเรานะครับผมลูกค้าเข้ามาเป็น Ford Everest ตัวใหม่นะครับ ป้ายแดงอยู่เลยนะครับ แต่ว่าน่าจะ ใช้หลายมือแล้วจนเริ่มไม่แดงแล้วนะครับผมอ่ะคันนี้เป็น Ford Everest ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ตัวนี้ภายนอกและภายในสวยขึ้นมากๆเลยนะครับ ลูกค้าเข้ามาเคลือบเซรามิกนะครับผม แต่ว่านี้ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่เราเพิ่งเตรียมผิวเพิ่งล้างทำความสะอาดเสร็จ ให้ดูก่อนผิวส้มก่อนทำนะครับ ประมาณนี้ดูนะดู มีความชัดนะครับผมแต่นิดหน่อยไม่ชัดมากนะฮะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะมาให้ดูวันนี้นะครับ คือรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย ลูกค้าหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องขัด นะครับทำไมต้องขัด แบบว่ามีส่วนลดไหมมีอะไรพิเศษไหมสำหรับรถใหม่ป้ายแดงที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมอ่าเราจะให้ดูวันนี้ว่ารถป้ายแดงเนี่ยที่เราต้องเตรียมผิวก่อนกระบวนการเหมือนกับรถที่ใช้งานมาแล้วจริงๆเลยเพราะว่าทุกส่วนมันมีรอยหมด อ่าเดี๋ยวมาดูฮะ อ่านี่เป็นไฟสองรอยนะครับถ้ามาดูรอยกัน อ่าริ้วรอยต่างๆนี้จากการเช็ดนะครับผมหรือการล้างทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่า รถคันนี้ป้ายแดงอ่ะครับอย่างเงี้ยรอยอย่างเงี้ยเป็นรอยจากการเช็ดที่รุนแรงนะครับผม รุนแรงมากๆเลย อาจจะไม่ใช่ผ้านะฮะอาจจะเป็นวัตถุอย่างอื่นเป็นเล็บหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ไปแบบสะกิดไปขัดพวกคราบสิ่งสกปรกนะฮะมันก็เลยจะได้รอยแบบนี้ซึ่งเป็นรอยลึกนะครับผมแต่ขัดออกได้ ดูตามคันครับยังไงก็มีครับเนี่ยพวกนี้ริ้วๆพวกนี้ จากการเช็ดถูทั้งนั้นเลย คานพวกนี้ก็จะมี เห็นไหม เยอะนะฮะ ไล่ไปมีทุกส่วนครับมีแน่นอน รถใหม่ ยังไงก็ต้องขัดนะครับผม ลองดูประตูกัน โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะมาก นะฮะเช็คจากไฟ พวกนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ร้านซาเน่เราขัดจะใช้ไฟเพื่อที่จะเช็ครอยพวกนี้นะฮะเห็นไหม มีทุกส่วนจริงๆ เอาแค่มุมเดียวพอนะฮะ เดี๋ยวจะทั้งคัน มีแน่นอน นะครับผมมารถใหม่ มีรอยแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการคลีนนิ่งกันคันนี้ลูกค้าทำเซรามิกนะครับผมปรับผิวส้มด้วยแล้วก็ติดฟิล์ม ชุดเอ่อชุดชุด B ก็คือครึ่งหน้านะครับผม จุดประทัดต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานจัดการลุยให้นะครับผมโอเคก็มาอัปเดตสั้นๆวันนี้เดี๋ยวมาดูครับหลังทำเสร็จมันจะเป็นยังไง